ชาวไร่อ้อยมีหวัง เลขาเอกคืนถิ่น ศึกนี้มีลุ้น สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบ่าวซนทุกท่านนะครับ มื้อนี้บ่าวซนก็มีเนื้อหาสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเฮานะครับ ก่อนจะรับชมรับฟังเนื้อหาสาระจากคลิปของบ่าวซนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนนำนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าจะมีสิทธิ์มีความหวังขึ้นมาสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ทาง กอน นะครับ จะมีคณะกรรมการคนใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งคณะกรรมการคนนี้นะครับ ก็คุ้นเคยกับพี่น้องชาวไร่อ้อยเป็นอย่างดี และรู้เรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของเฮานะครับ ซึ่งบ่แม่นไผนะครับ บ่แม่นคนอื่นคนไกล คืออดีตเลขาสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือ สอน นั่นเองนะครับ คือเลขาเอก นายเอกพัฒน์ วังสุวรรณ โดยประธาน กอน จะขอลาออกยุติบทบาทในการเป็นประธาน กอน นะครับ นั่นก็คือ ดร. ณัฐพล รังสิตพลนะครับ เป็นปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งจะขอลาออกจากประธานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือ กอน นะครับ และได้ทำเสนอชื่อของรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ก็คือนายเอกพัฒน์ วังสุวรรณ อดีตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือเลขาเอกนั่นเองนะครับ มาเป็นประธาน กอน แทนนะครับ ซึ่งในตรงนี้นะครับ ก็จะทำหนังสือถึงนางสาวพิมพ์ประทา วิชัยกุลนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ถ้าหากเป็นไปตามนี้นะครับ หากเลขาเอกกลับคืนมาดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อย ก็ถือว่าเป็นความหวังของพี่น้องชาวไร่อ้อยในทางหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องชาวไร่อ้อยต้องมีความหวังขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ ในที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นฝีไม้ลายมือของท่านเลขาเอกกันแล้วนะครับ นายเอกพัฒน์ วังสุวรรณนะครับ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ที่เป็นเลขาก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ถือว่าดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยได้ดีนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยก็คุ้นเคยกับเลขาเอกนะครับ ซึ่งเสียงตอบรับจากพี่น้องชาวไร่อ้อยถือว่าไปในทิศทางที่ดีเลยนะครับ ถ้าหากเลขาเอกเข้ามาเป็นประธานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือ กอน นะครับ ซึ่งงานของเลขาเอกก็จะมีการแต่งตั้งนะครับ คณะกรรมการบริหารหรือว่า กบ นั่นเองนะครับ เพื่อพิจารณาราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปี 2565/66 ราคาอ้อยขั้นต้นปี 2566/67 นะครับ และอีกหลายเรื่องนะครับ ที่ กบ จะพิจารณาและเสนอให้ กอน เห็นชอบ มีมติส่ง ครม. นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังขาดคณะกรรมการบริหารหรือคณะกรรมการ กบ ที่เป็นฝ่ายราชการนะครับ เนื่องจากข้าราชการเกษียณอายุในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็ว่างเว้นอยู่ เลขาเอกเข้ามาก็จะต้องเดินดำเนินเรื่องตรงนี้นะครับ และก็คุ้นเคยกับเลขาธิการอ้อยคนใหม่นะครับ ก็คือนายวิลิต วิเศษศิลป์ที่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนนั่นเอง เมื่อเลขาเอกเข้ามาอยู่ในตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าศึกอ้อยน้ำตาล ระหว่างพี่น้องชาวไร่อ้อยและกระทรวงพาณิชย์นะครับ น่าจะมีลุ้นขึ้นนะครับ เพราะว่าท่านเลขาเอกนั่นนะครับ คุ้นเคยกับพี่น้องชาวไร่อ้อย และดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยเป็นอย่างดีนะครับ ที่ผ่านมาก็ถือว่าพี่น้องชาวไร่อ้อยก็มีความหวังขึ้นมาอีกนิดนะครับ เมื่อนายเอกพัฒน์ วังสุวรรณจะเข้ามารับหน้าที่ประธานคณะกรรมการ หรือ กอน นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดี ศึกระหว่างกระทรวงอุตสาหกรรมกับกระทรวงพาณิชย์ พี่น้องชาวไร่อ้อยกับนายภูมิธรรม มีสิทธิ์ลุ้นสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยของเฮานะครับ ติดตามข่าวคราวต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นจั่งใดพี่น้องนะครับ